สวัสดีครับ จะพามาดูหลวงพ่อเงินองค์ครูอีกองค์หนึ่ง ดูยังไงให้ไวดูภายใน3 นาที ดูได้ดูเป็นนะครับ ดูความคมของใบหน้าครับ ความสมบูรณ์นะครับ ไม่บิดเบี้ยวครับ หู ซ้ายขวาครับ นี่ครับ มีรอยบุ๋มนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็มี เนี่ยครับ แขนเนี่ยจะคมมากเลยนะครับ เป็นสันคมเลยครับ มาถึงนิ้ว นี่ครับ ดูเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยมองตำแหน่งนี้ครับ เส้นคอเนี่ย จะคมนะครับ หลัง นี่ครับ เนี่ยครับ จะเป็นแท่ง หนา ตรงนี้ครับ สำคัญเลยครับ ที่เก๊ไม่เหมือนเลยครับ ตรงนี้จะนูนนะครับ จะนูน เดี๋ยวดูของเก๊ครับ ดูของเก๊นูนไม่เท่ากันครับ นี่ครับ จะเป็นศอกธรรมดาครับของเก๊ครับ มาดูองค์ครูนะครับ นี่ครับจะนูน เนี่ยรอยตะไบดูอีกแบบเนี่ยครับ ตะไบ เนี่ยครับ จะมีรอยเก็บ กรอบฐาน มีเนื้อปิ้น นี่ครับ สวยมากเลยครับองค์นี้ครับ สมบูรณ์ครับ นี่ครับ ดู นี่ครับ ตรงนี้สวยๆจะโค้ง สวยเลยครับ เนี่ยโค้ง ดูองค์นี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้จะไม่โค้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับโค้ง ดูแขนครับ มือครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่จุดนี้จุดเดียวครับ มีโอกาสแท้สูงเลยครับ เนี่ยตรงนี้ ก็ดิ่งเนี่ยจะนูนกันนะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนสระเอียนะครับ ดูของเก๊ครับไม่เหมือนแล้ว เนี่ยของเก๊ไม่มีครับ